สวัสดีนะครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube แล้วก็ Facebook นะครับ สลี่เดี๋ยวคอยรีวิว <laughs> นี่เดี๋ยวมีจุดที่ต้องแก้อีกหลายจุดนะครับ ผิดพลาดหลายอย่างเลยโอ้ วางแผนผิดนะครับวางหมากผิด เดี๋ยวจะพาไปดูข้าวโพดนะครับผม ของพ่อตานะ หลังจากที่เมื่อคืนโดนพายุนะครับ หนักเอาเรื่องนะครับนี่เปียกหมดเลยวันนี้ก็ไม่ได้ทำต่อสาลีนะครับ เพราะว่ามันแฉะเดี๋ยวไฟจะช็อต รถสาลีคันหนึ่งก็ ติดน้ำอยู่นาเนาะคันนี้ก็ ยังไม่เสร็จดีนะครับนี่ต้องเอายางอะไรมัดเบาะไว้เบาะอะไรก็ยังไม่มีนะก็เลยต้องขับคันนี้ไปก่อนนะครับ ไปกับน้องนกนะครับผมกับท่อช่างตะบางละกำ ยังไม่ได้ใส่ชุดเกาะเลยแล้วก็ปลายไดของช่างตะก็ยังไม่ได้ใส่เลยนะครับ เดี๋ยวรอคลิป สตาร์ทติดไหมเนี่ย โอ้ติดอยู่ <laughs> หนักเอาเรื่องนะครับ โอ้ ขุบปืนใหญ่คู่ก็ยังไม่ได้ออกงานนะครับ เดี๋ยวใจเย็นๆ จะไปได้ไหมเนี่ยครั้งแรกนะที่จะได้ออกจากบ้านนะครับสำหรับ สาลี่ของรถไถทองคำนะครับ มันจะวิ่งได้หรือเปล่า อะไร จะไปใส่ปุ๋ยข้าวด้วยนะครับผม ไปขึ้น ไม่รู้ว่าจะเข้านาได้หรือเปล่านะครับ ใช้วินหน้าห้านะครับ ช้า <laughs> เมื่อกี้ใช้วินหน้าเก้าเนาะมันก็ยังช้านะครับอันนี้วินหน้าห้านี่ไปไม่เป็นท่าเลย ไปเป็นเต่าเลยเนี่ย เดี๋ยวจะลองหน้าสิบบ้างเนาะก็มีหลายๆท่านขอมานะครับ โอ้วิ่งนิ่งดีเลยเนี่ย <laughs> อย่างเท่นะครับนี่ โอ้สวยงามสวยงาม อ่าคราวนี้มีแหนบแล้วนิ่มเลยนะครับ เมื่อกี้นี่ไม่มีแหนบขับมาถนนคอนกรีตนี่ เร่งไม่ได้เลยนะ ถ้าเร่งแล้วเอวลั่นนะครับผม แต่ว่ามันช้าหน่อยนะ <laughs> รถขายน้ำเป็นอันต้องมองนะครับขับผ่าน <laughs> โอ้ช้าแท้ ช้ามาก โอ้ตายแล้ว ล้อหลุดนะครับผม <laughs> นี่นะ โอ้ยดีนะไม่หลุดก่อนดีนะที่ แฟนผมเห็นนะทำมาอย่างนั้นแล้วก็ล้อหลุดหายแน่เลย ทั้งสองล้อเลยนะเพราะว่าผมยังไม่ได้ขันน็อตนะครับ แหม <laughs> เกือบไปแล้ว อืม อุตส่าห์กำลังซิ่งเลยได้มองไปเห็นล้อสายนะครับ แหมชีวิตเนี่ยมันช่างรันทด เหลือเกินนะ ยิ่งกว่าละครอีกนะนี่ ขึ้นแม่แรงก่อนนะครับ
ร้านนี้นั่นน่ะ
ถอดออกเลย
ลานทุ่งใหญ่ มีแต่น็อตขาว ไม่รู้ซ้ำว่าน็อตดำเป็นยังไง
เหรอ มันไปบอกอีโง่
ห้ามวันนั้น
ไอ้น็อตดำก็สีดำแล้วเนาะ
<laughs> น็อตดำเป็นยังไงน็อตดำใช่ไหม
ด่าแวกงี้ดิอยากไม่รู้อ่ะ ว่างยังลุงอะ
ฮะ ว่างยังไม่แล้วเลยอ่ะ
ทำอะไรวันเนี้ย
กันวันนี้ไม่ทำอะไรคึมอากาศคึมนะ
กัดเคิมกัดดีจะนอนไง
แม่ล้อหลุดไง
<laughs> รอรุด
ล้อหลุด
เอาแล้ว
<laughs> โอ้มีแต่คนมาถามเต็มเลยนี่
เอาแล้วมึงถ่ายคลิปยังตอนหลุดอ่ะ
ก็ถ่ายแล้วเนาะ
ออกมามือหนึ่ง
<laughs> แกะกล่องมา
มันต้องไม่ได้ย้ำน็อตไง
เออ
มึงไปเอาจากไหนมากระทะ
บึงบัว
นี่ล้อมันใหญ่มันอันนี้ดีวะ
ขอบสิบแปดแล้วมั้งเนี่ยอย่างอะ
สิบเจ็ด
สิบหก
สิบหกสิบเจ็ดสิบหก
อยากมาแล้วมั้ง
แม่มีแต่คนมาถามเลยมีแต่คนมาเยาะเย้ยของใหม่ล้อหลุดได้ไงเนี่ย
ตายเขาตายเลยเออมึงจะไปทำต่อขายกูไม่ซื้อแล้วอูมึง
อายเขาตายเลย <laughs> ไม่กล้าเอาลง YouTube แล้วคราวนี้นี่
โอ้ยจะต่อกระบะขายคันนี้มึงคิดหนักเลยเนี่ย
เสียชื่ออูหมด <laughs>
มึงไม่ได้ขันน็อตตัวนี้ไง
ไม่ได้ขัน
แล้วล้อก็ไม่ครอบ
ก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะอันนี้
เริ่มทำตุ้มอีกป่ะนะหรือปล่อยเลย
ท
มันต้องทำครอบล้ออยู่นะ
มึงทำเหมือนรถพ่วงก็ได้รถแมคโครเดินเหยียบวิ่งไปไม่ได้
ำใส่หกตัวเลยคราวนี้ จะได้ไม่หลุด คนมองเต็มเลยเนี่ย ตายแล้วเสียชื่ออูหมดเลยเนี่ย
เอามึงปิดปิดคลิปยังไง
อูอูรถไถทองคำขับรถล้อหลุด
ไอคนที่คนอื่นเขาไม่รู้หรอกไอคนในบ้านเขารู้ไงโอ้ตายแล้ววะ
<laughs> ไม่รู้เลยจะเอาลง YouTube อยู่นี่
เหมือนมันได้ใส่นะเนี่ยดืดดืด
น้อยนึงเป็ดน้อยนึง
อืมโคตรหน่อย ล้อนี่โคตรหน่อยเดี๋ยวค่อยเอาน็อตล้อรถยนต์มาใส่ โอเคไปต่อ หลุดสองล้อเลยนะครับผม โอ้
เป็นแรงไม่เอาออกนะ
<laughs> เออไม่แรงยังไม่ได้ออก
ไว้กันเลยแม่
อืม แรงไม่ถึงอีก <coughs> ไหน หนี หลบเลย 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 อ่ะ ไปขึ้น <laughs> คราวนี้ไม่หลุดแล้วมั้ง เดี๋ยวไปดูข้าวโพดต่อเป็นยังไงอีกนะครับผม ผมก็ยังไม่ได้ดูเลย ดูข้าวโพดหน่อย โอ้ข้าวโพดล้มหมดแล้วเนี่ย โอ้ตายแล้ว ไงเป็นนี้อ่ะ แล้วจะได้คืนไหมเนี่ย สาวเมื่อวานมาบอกกำลังจะได้เกี่ยวนะครับ อีกแค่ยี่สิบวันก็ได้เกี่ยวแล้วนะ แต่ว่าพายุมาก่อนนะครับนี่ล้มหมดเลย แย่ๆแบบนี้ แย่แน่นอนนะครับ ชีวิตยิ่งกว่าละครอีกนี่ <laughs> ขับรถมานาล้อก็หลุดทำข้าวโพดก็โดนพายุเดี๋ยวไปดูข้าวว่าโดนบัวกินหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะกลับรถก่อน โอ้ย ลื่น <laughs> โอ้รถตกทางอีกแล้ว โอ้ยอะไรมันจะเป็นแบบนี้เนี่ย ทางก็ลื่นอีกนะครับ โอ้ แล้วจะขึ้นได้ไหมเนี่ย เอาเครื่องลงก่อน คลิปนี้อาจจะบ่นหน่อยก็อย่าว่ากันนะครับผม <laughs> ขับรถมานาก็สาลี่ตกทางอีก ไปได้ไหมเนี่ย ขึ้นได้หรือเปล่า ขึ้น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  อ้า ขึ้นแล้ว อ้า ไป โอ้ เกือบนะครับเกือบไม่รอดอีกแล้ว โอ้แฉะ ตกทางนะครับลืมมองซ้าย ปกติขับคันนั้นขับคันเก่ามามันไม่ได้กว้างขนาดนี้เนาะ นี่นะครับข้าวโพดล้มหมดเลยนี่ โอ้แย่แย่แย่ เดี๋ยวดูตรงนี้อีกยิ่งแต่เสียหายเยอะนะครับ โอ้ตรงนี้ป่าราบนะครับ นี่นะ โอ้แบบนี้มันจะได้หรือเปล่าเนี่ย รถเกี่ยวมันเก็บไม่หมดนะครับแล้วคนเก็บตามก็ไม่รู้ว่าจะเก็บหมดหรือเปล่านะครับ นี่นะ โอ้โหแย่มากเลยนะครับผม อาจจะบ่นหน่อยนะเพราะว่ามันเป็นแบบนี้นะครับ จะไม่ให้บ่นได้ยังไงเนี่ย อ่ะเดี๋ยวมาดูข้าวบ้างนะครับว่าจะได้หรือเปล่า อายุก็ประมาณสองเดือนนะครับ เนี่ยโดนบัวเล่นงานเยอะนะครับนี่นะ นี่ ปลูกข้าวได้ต้นหอมนะครับ <laughs> โอ้ยตายแล้วจะได้คืนหรือเปล่าเนี่ยผมใส่ปุ๋ยไปเมื่อกี้นี้อ่า สองแล้วก็สามนะครับ แล้วก็สามแล้วก็สี่ เป็นเจ็ดเป็นแปดเป็นเก้าลูกนะครับผม ฉีดยาไปเจ็ดครั้งครั้งละพัน ปุ๋ยอีกเก้าลูก ทำนาแค่หกไร่นะครับ <laughs> โอ้แย่แน่เลยแบบนี้เนี่ย เนี่ยบัวกินมันเยอะแต่ว่าผมก็อยากได้อันที่มันท้องเนาะ เพราะว่ามันก็พอมีบ้างนะครับ อาจจะได้ค่าปุ๋ยคืนก็ยังดีนะครับ หรือว่าจะได้ควักค่ารถเกี่ยวข้าวเพิ่มไปเขาอีกก็ไม่รู้เนาะ นี่นะครับแถวนี้บัวกินหมดนะครับทำนาเนี่ยอันนี้ ลูกมันนะเนี่ยเขาปล่อยไปแห้งครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็มาพึ่งมาสูบน้ำใส่นะครับ โอเค แล้วก็ข้าวโพดก็ล้มเยอะ งานหนักอีกแล้ว โอ้ ขับรถมานาก็ล้อหลุดตกค้างอีก <laughs> เอาเป็นว่าเขาได้เนาะเมตรเก้าสิบนะครับ โอเคเลยเดี๋ยวซารี่เดี๋ยวคลิปที่ทำก็เดี๋ยวจะเอาลงนะครับต่อวันนี้ก็แทรกคิวมาใส่ปุ๋ยก่อนนะเพราะไม่มีรถนะครับ โอเคครับเพื่อนๆก็วิดีโอชุดนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณนะครับผมทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับสวัสดีครับ